ครับกะสวัสดีตอนเช้าพี่น้องเนาะครับผมลุงทองกะ บ่ได้ไปหน้ามื้อนี้ลุงทองมาให้ นะครับผมมาให้ที่ลุงทอง ไถไว้ลงยูคากับปลูกมันสำปะหลังเนาะครับผมยางละครึ่งพี่น้อง มื้อนี้ลุงทองก็มาทำความสะอาดเนาะนี่ ความสะอาดริมทางเนาะครับผมเพราะว่าเพิ่นหก มีตาไอ้ต้นแมงห่างเนาะพี่น้องเนาะต้นแมงห่าง นะครับผมนี่ ลุงทองก็ใส่ ไอ้เครื่องตัดหญ้าตัดเอาเนาะพี่น้องลุงทองก็ สิมาเอาหุ่น มาถากหญ้าออกจากต้นยูคาน้ำเนาะพี่น้องเนาะต้นยูคาน้อยก็บ่ทันได้ใหญ่ดอกพี่น้องนี่แนมบ่ค่อยเห็นดอก เนาะครับผมนี่ กำลังจะปลูกได้อาทิตย์หนึ่งเนาะครับผมนี่พี่น้อง นี่ ประมาณนี้แหละครับผม กับปลาหญ้าก็หกแห้งพี่น้องก็เกิดมาทุกต้นอยู่ครับผมกับบ่ตายดอกพี่น้องแต่ว่าสำคัญอยู่ที่หมา เนาะครับผม หมาหลายโพดพี่น้องเพิ่น ขนาดต้นยูคาน้อยๆซ้ำนี่นี่ เพิ่นยังย่างเหยียบได้อยู่ได้พี่น้องนี่ที่ลุงทองคูนไปนี่มันเหยียบหักหมดเลยพี่น้อง นะครับหมา ฉลาดแห้งเนาะพี่น้องมันเหมือนกับว่ามันตั้งใจเหยียบเลย <laughs> เนาะครับผม เหยียบไปหมดเลยพี่น้องนี่หักก็มีเนาะครับผมนี่ หักต้นพับลงก็มีนี่ ต้นนี้น้อยน้ำเนาะพี่น้องเนาะต้นกับบ่ทันใหญ่ เนาะครับผม กะเกินมาทุกต้นอยู่ครับพี่น้องกะ ลุงทองก็สิมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เพิ่นใหญ่ขึ้นกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ลุงทองก็สิมาเอาหุ่นเอาหญ้าให้ไถ ยกล่องให้เพื่อนเนาะพี่น้องใส่ปุ๋ยให้เนาะครับผม กะรู้สึกว่าก็ เริ่มติดหากแล้วเนาะครับผมนี่ เริ่มติดหากแล้วแต่ในเดือนหนึ่งก็คงจะ ใหญ่ขึ้นกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะเพียงหัวเข่า ก็คงจะได้มาไถยกล่องให้ใส่ปุ๋ยให้ก็คงจะงามขึ้นเนาะครับผม525ต้นพี่น้อง นะครับผมไอ้ฟังนี่ลุงทองกับไปถอนเอามาตะหน้าพี่น้องนี่ ที่เพิ่นเกิดอยู่ในทุ่งนาเนาะครับผมลุงทองก็มาปลูกไว้ได้ หลายมือแล้วแหละนี่พี่น้องเพิ่นกำลังจะฟื้นโตเนาะนี่ลุงทองก็มาถากหญ้าออกให้ นี่เพิ่นก็แท่งยอดแล้วครับผม ก็คงสิบ่ตายเนาะครับผมนี่ ลุงทองก็มาปลูกไว้เลาะป่านี่แหละพี่น้องปลูก มันก็บ่พอสิได้พี่น้องเอ้ยนะครับผมเห็นหยังก็บ่พอสิได้ เพราะว่ามัน หงำเนาะพี่น้องเนาะมันหงำปลาใหม่เพื่อน ครับผมฟังน้ำฝุ่นกับปลายุค่า ลุงทองก็ตัดสินใจเด็ดขาดเลย นะครับผมได้ก็ได้อยู่ข้างกลางนี่พี่น้องมันสำปะหลังได้เพียงนี้นี่ อยู่ข้างกลางนี่เนาะครับผมแถวกกบกนี่ เนาะครับผม ก็ได้อยู่แถวนี้บ่เท่าใดเนาะพี่น้องลุงทองก็ ตัดสินใจลงต้นใหม่เลยเนาะพี่น้อง ลงต้นใหม่ดีกว่า เนาะครับผม เพราะว่าช่วงนี้เสร็จช่วงนี้ราคาดีแห้งพี่น้องยูคาเนาะครับผมก็ตันละ1,500แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันมียูคาออกเนาะครับผมราคาก็เลยขึ้นเนาะครับผม จังได้ก็ยูโต้พี่น้องราคายูคาเนาะครับผม ดีพอสมควรเนาะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องลุงทองก็เอา มาฝากตอนเช้าๆแหน่จังน้อยเนาะครับอบเอามื้อนี้พี่น้องอบเอา แต่ก็บ่แดดดอกนะครับผมแต่ว่ามันอบเอาแบบใดบุพี่น้อง เอาแห้งเนาะครับผมอากาศก็บ่ค่อยถ่ายเทนำ เนาะครับผมก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ